สไลด์ตัวมายกตัวขึ้นกลายเป็นงูเห่า ยกสวยค่ะ สวยนะคะ คว่ำกึ่งกลางกระหม่อมลงศีรษะแตะลงกับพื้น สไลด์ตัวกลายเป็นงูเห่าเปิดไหล่ เก็บเข่าทั้งสองข้างศีรษะแตะกลายเป็นกบเปิดสะโพกดึงขากลับมากลายเป็นกบผู้กองลงแล้วผู้กองลง พักแขนตั้งฉากเอาไว้นะแขนตั้งฉากเอาไว้สาม สอง คลายกบนะคะเอามือสอดใต้คาง เหยียดขาทั้งสองข้างออกเตรียมตัวยกขาขวาชี้ขึ้นพอยตรงห้าเซต up and down อึบ up and down อึบ up and down อึบ up and down พอและอีกข้างหนึ่ง up ยกขึ้น and down อึบ up and down อึบ up and down อึบ up and down อึบค้าง ไวติ้งเยี่ยมยุดค่ะไวติ้งอย่าเพิ่งกลับนะให้พักก่อนค่ะกล้ามเนื้อหลังยังคงทำงานอยู่ไปต่อนะคะ กลับมา ยกขาตรงกันข้ามขึ้น up and down อึบ up and down อึบ up and down อึบ up and down ยกค้างไว้จริงเยี่ยมยอดค่ะสาม สอง หนึ่งคว่ำหน้าอกกลับมาที่พื้นนะคะ กระดกปลายเท้าขึ้นไปที่เครื่องบินแม้จะเป็นท่า basic แต่ก็ช่วยให้เราจัดระเบียบร่างกายไปได้พลิ้วเลยค่ะยกขึ้นยืดอีกหน่อยจะมีเชือกดึงนะสามสอง ตะแคงไปทางขวา up กลับมากึ่งกลางตะตะแคงซ้ายอึบ อึบ กลับมากึ่งกลางวางขาลงแขนแนบลำตัวกายล่างเป็นคอบบ้าเดี๋ยวไปท่ายืนแล้วกลับมาท่านั่งยกหน้าขึ้น